สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาแจก Wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ สิบหก เดือนหก ปี สองพันยี่สิบสี่ แจกฟรีไม่ต้องลงทุน กฎกติกาอยู่ในคลิป ดูคลิปจบ เอ่อ <laughs> ฝึก ฝึกการแอดไลน์ ฝึกการใส่โค้ดก็จะเข้าใจ แต่ถ้าเราไม่ดูคลิปเลย แล้วเราจ้องแต่จะถามหาลิงก์อย่างเดียว จ้องแต่จะถามว่าโค้ดคืออะไร keyword คืออะไร ก็ ก็ช่วยไม่ได้นะคะ เพราะว่าคำถามเหล่านี้มันมีคำตอบอยู่ในคลิปอยู่แล้ว หายไปไม่ได้แจกมาสองประมาณสองวันก็ขออภัยด้วย เพราะว่าที่บ้านฝนตก ฝนตกหนักไม่สะดวกในการทำคลิป มันอัพไปแล้วมันไม่เสถียรนะ มัน มันรอการอัพโหลดช้าก็เลยไม่ได้ลงคลิปสองวันก็อย่างที่บอกค่ะว่าขออภัยสำหรับน้องๆที่รอด้วย วันนี้ก็กลับมาแจกเหมือนเดิมนะคะ ใครอยากร่วมกิจกรรมนี้ดูคลิปให้จบ วันนี้นะคะ การรับก็จะเป็นการรับแบบให้แอดไลน์เหมือนเดิม ใครยังแอดไม่เป็นดูคลิปให้จบ ส่วนโค้ดอั่งเปาที่เอามาแจกในวันนี้ก็คือคำนี้นะคะ คำว่า Play Store ส่วนเวลานะคะ เวลาที่สามารถรับได้ก็คือ ยี่สิบสองนาฬิกาหกนาที ใครดูจบแล้วไปพิมพ์โค้ดอั่งเปารอที่ไลน์ได้เลย ใครชอบกดติดตามไว้นะ
วิธีการรับ Wallet ฟรีแบบใส่โค้ด การรับฟรีก็คืออันดับแรกให้เรามาที่แอป ไลน์ ของเรา เสร็จแล้วให้เรามาในหน้าหลักตรงนี้ หลังจากนั้นให้มาดูตรงรูปคนเครื่องหมายบวกตรงนี้ พอเรากดเข้ามาเสร็จให้เรามาตรงแว่นขยายตรงนี้นะคะ ที่เขาเขียนว่าค้นหา ในช่องการค้นหานี้ให้เราใส่ ไอ ดี นี้เข้าไปนะคะ แอท เจ็ดแปดเจ็ด เอ็กซ์ คิว แซด เอช เอ มีแอดนำหน้าด้วยนะ เสร็จแล้วกดที่แว่นขยายด้านหลังตรงนี้เพื่อที่จะทำการค้นหา พอเราเจอรูปโปรไฟล์แบบนี้เราก็กดเพิ่มเพื่อนเข้าไป หรือว่ากดแชทเข้าไป พอเรากดมาในหน้านี้เสร็จ หลายคนเลือกใช้วิธีการส่งสติกเกอร์ หรือว่าพิมพ์สวัสดี หรือใส่โค้ดอั่งเปาที่แจกในคลิป ถ้าเราใส่ไม่ถูก อันนี้ตัวอย่าง ถ้าเราใส่ไม่ถูก ระบบจะแจ้งไว้ว่าสาเหตุที่เราไม่ได้รับเพราะอะไร ให้เราอ่านแล้วก็กลับไปย้อนดูคลิปให้จบแล้วเราจะเข้าใจ ส่วนใครที่ใส่ keyword ถูกแล้วก็เวลาตรงตามที่บอก เขาจะขึ้นลิงก์แบบนี้ให้ เขาจะบอกเลยนะคะว่ากิจกรรมแจกวันที่เท่าไหร่ แล้วก็ได้รับเงินเท่าไหร่ ในขั้นตอนถัดไปก็คือให้เรากดที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะคะ เพื่อที่จะรับอั่งเปาฟรี ตรงนี้ ส่วนวิธีการรับ พอเรากดที่ลิงก์เสร็จเขาจะขึ้นหน้าแบบนี้ให้ ขั้นตอนแรกให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet ของเรา ตรงนี้ใครใช้เบอร์อะไรอยู่ใส่ให้มันครบ เสร็จแล้วกดที่คำว่าตกลงด้านล่างนี้ได้เลย พอเรากดที่ตกลงเสร็จ ระบบจะให้เราเลือกซองหนึ่งอัน เราก็กดเลือกซองหนึ่งอัน พอเราเลือกซองเสร็จ ระบบจะแจ้งนะคะว่าเราได้รับเงินกี่บาท นี่ตามนี้ แต่ถ้าใครที่ดูคลิปจบกดที่ลิงก์ไปแล้วเขาขึ้นว่าซองของขวัญแจกหมดแล้ว นั่นเท่ากับว่าซองที่เรากดนี้มีคนรับไปหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนคนหรือจำนวนเงินก็มาร่วมสนุกกันใหม่ในวันถัดไปนะคะ เอาใจช่วยสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ด้วยนะ